ก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Chinvigo เนาะนี่ผมคุณแบบที่มีชื่อว่า Murder Mystery ทู นั่นเองเนาะวันนี้ผมก็จะมาทุกคนเนี่ยมาเล่นเนาะเออ ก็มาเล่นเนี่ย เออ ใช่มาเล่น แต่ว่าวันนี้จะมาแต่งแบบเป็นแนวแบบแนว The Glow เนาะเออ ง่ายๆเลย จะดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะแต่ความจริงแล้วมันก็คงน่าจะเหมือนไอ้เบคอนกับบ๊อบแคทเนาะที่เคยทำไปก็คือโดนฆ่าบ่อย ใช่โดนฆ่าบ่อยจริงๆนี่ไงโดนฆ่าบ่อยของแท้ เฮ้ย sheriff bug ใช่ไหม ก็คือแบบบางคนอะเน็ตไม่ดีหรือว่า bug เนี่ยแหละ แล้วหลังจากนั้นคือแบบก็ทำอะไรไม่ได้เลย บางคนเขาบางคนเขาคิดจะออกจากเกม หรือบางคนเขาคิดจะแบบยิงคนที่อยู่ในล็อบบี้ต่อที่เหลือที่แบบตายไปแล้วแล้วก็มาโผล่ที่ล็อบบี้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่ชนะเฉยเลย รับไม่ได้รับไม่ได้ ไปไปดูครับผู้ชมว่าตาต่อไปเราจะได้เป็นอะไรเนาะไปดูกันเลยตอนนี้ก็ได้เป็น innocent เหมือนเดิมเนาะเออ ไปดูกัน innocent ตลอดเลยอะผู้โชคร้ายนี่เอง ฟาร์มเลยครับจังหวะนี้ ฟาร์มเดี๋ยวไปก่อนเลยเนาะตอนนี้อุ้ยตกใจตกใจอืมอืมฟาร์มครับ ฟาร์ม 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 แล้วก็ฟาร์ม ผมว่าเขาเขาน่าจะมีการฆ่ากันแล้วล่ะ เออ นี่ไง ฆ่ากัน ปรากฏว่า sheriff ชนะเนาะ ใช่ป่ะ เออ sheriff น่าจะชนะแหละตอนนี้ครับก็ได้เป็น innocent เหมือนเดิมเนาะ เออ ก็รู้สึกแบบ จุดๆๆขึ้นมาหน่อยเนาะ แต่ว่านี่มันเป็นแค่ตาแรกๆไง เออ ขอฟาร์มนะครับ จังหวะนี้ ขอฟาร์มเหรียญก่อน เหมือนตอนนี้ครับเขาเหมือนจะเอาอีเวนต์อันนั้นออกไปเอาเนาะ เออ เพราะว่ามันเป็น limited เนาะ คือมันจำกัดเวลาไง คือมันอยู่ได้ไม่ถึงสองเดือนหรอมั้ง แล้วมันก็หายไปเลยเนาะ ช่วงที่ผมเก็บทันเนาะ เออ แล้วก็ได้เอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์อันใหม่เนาะ ที่มันเข้ากับมีของผมมากๆ ผมผมก็เลยใช้เนาะ อืม ที่ใช้ก็ว่ามันสวยด้วย เออ ใครเป็นเนี่ย ไม่ใช่คนนี้เป็นนะ มีคนตาย อ๋อ คนนี้เป็น เห็นแล้ว เหมือนเหมือนเขาถือมีดนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่เขาถือมีดเขาถือมีด เหมือนเขาเล่นเราอยู่คนเดียวเลยอะ อืม จังหวะนี้ครับก็จูกับฆาตกรไปนะครับ อืม ผม ผมจะมา ผมจะหลบตอนนี้ก่อน โอเค แล้วผมก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งไปอีกทางหนึ่ง ผมว่าฆาตกรมาฝั่งนี้แน่เลย ใช่ไหม ว่ามาฝั่งไหนกับเบคอนวะ อ้าวมาฝั่งนั้น นั้นจังหวะนี้ผมขอหนีก่อนแล้วกันเนาะ เออ ไม่หนีก็ไม่รอดอะตอนนี้ ต้องหนีก่อน ต้องหนีก่อน โอเค เห็นแล้วฆาตกรตอนนี้ผมไม่รู้ว่าใครเป็นมือปืนนะตอนนี้ ตอนนี้คืออยากได้ปืนมากๆเลยจะมายิงฆาตกรหน่อย โอ้โหย ฆาตกรคงเห็นเราจริงๆแล้วล่ะ เชี่ยเล็งเราอยู่คนเดียวเลย <laughs> เชี่ยเปลี่ยน อ๋อ มันไปเล็งคนอื่นแทนเนาะ อุ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว เฮ้ย มันไม่เห็นเราอ่ะ จังหวะนี้ขอจูก่อนครับ จูก่อนครับ อือหือ โอ้ยไม่ โอ้โหย อือหือ ไม่ อย่า โอ้โห เออ ยัง ยังไงก็ไม่ทัน เพราะเหมือนแบบมันกึ่งสแปมจัมป์แล้วมันก็กึ่งแบบกึ่งปามีดเนาะ เออ แต่ก็ปาผมไม่โดน แต่ว่ามันใช้วิธีการแบบฆ่าแบบ แบบระยะใกล้เลย เออ นั่นแหละ ไป ไปดูครับว่าตาต่อไป เราดู ไปดู ไปดูครับว่าตาต่อไปเราจะได้เป็นอะไรเนาะ ไปดูกันเลย ตาที่สี่ครับก็ได้เป็น innocent เนาะ น่าจะเป็นตา ตาที่สามหรือที่สี่ได้แหละ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าจะเป็นตาที่สี่เนาะ เออ เพราะว่าเราก็เล่นมาหลายตาอยู่ แล้วก็สามารถจะได้เป็นแต่ innocent เนาะ พยายามไม่อยู่ใกล้คนพวกนี้แล้วกัน ผมว่าคนที่ปาร์ตี้ที่เต้นอยู่เนี่ยผมว่าน่าจะเป็น ไม่ก็ไอคนนี้เป็น คือแบบมันก็เดายากจริงๆ บางคนแบบคิดว่าจะเป็น แต่แต่ความจริงแล้วเขาไม่ได้เป็น แต่ว่าคนที่มันเป็นอ่ะ แบบมันไปซ่อนตัวอยู่แล้วค่อยมาฆ่าทีละคนทีละคน อืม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  อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย ผมรู้แล้วฆาตกรคือใคร คนที่ออก คนที่ คนที่ออกมาจากห้องนั้น เป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า ผมขอเข้าไปฟาร์มเหรียญแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ขอฟาร์มเหรียญก่อน แต่ช่วงแน่ๆ คือผมไม่ได้เป็น แล้วผมก็จะฟาร์มเหรียญไปยาวๆเลยครับตอนนี้ ฟาร์มจนให้แบบได้สักสี่พันห้าพัน อ้าว ทำไมชนะง่ายจังอะ สงสัยฆาตกรน่าจะแบบ reset ตัวเนาะหรือไม่ก็อาจจะยอมแพ้ นั่นแหละฆาตกรน่าจะยอมแพ้แหละ อ๋อฆาตกรไม่ได้ยอมแพ้แต่ว่ามีคนยิงฆาตกรได้เนาะ อ๋อเขาเป็นฮีโร่ไงเราก็เลยเราก็เลยไม่เห็นว่าอ๋อ sheriff ตายด้วยเราก็เลยไม่เห็นอืมไม่เห็นไง ไปดูไปไปดูครับว่าว่าดูครับว่าตาต่อไปเราต่อไปจะได้เป็นอะไรเนาะไปดูกันเลย มาคุณผู้ชมเราจะมาเล่น เราจะมาเล่นเป็น innocent เนาะ ก็เป็น innocent มาห้าตาเออ ตอนนี้ก็คือแบบหัวร้อนมากเบคอนเขาเป็นฆาตกรนะครับคุณผู้ชม อืมเขากำลังไล่ฆ่าคนแบบสนุกสนานเลยตอนตอนนี้ ว่าแต่ใครเป็น sheriff อะ ผมว่าคนที่ เอ เอฟ เค น่าจะเป็น sheriff แน่นอน ใช่จริงๆด้วยว่าอยู่ว่ามันไม่มีการยิงกัน ก็ว่าอยู่ แบบแบบนี้เบคอนก็สบายเลยดิอย่างนั้นอะ ไปดูครับว่าไปดูครับว่าตาต่อไปเราเราจะได้เป็นอะไรเนาะไปดูกันเลย มาคุณผู้ชมเราเราจะมาโหวต map Build Blast ละกันเนาะ เออ ผมว่ายังไงตอนนี้ก็ต้องได้เป็นฆาตกรให้ได้ ไม่ก็ sheriff ก็ได้ตอนเนี้ยเออ อ๋อเดี๋ยวต่อลองลองอย่างนี้ บิลเบสมิลเบส ถ้าได้มิลเบสก็คงต้องได้เป็น ฆาตกรไม่ก็ sheriff นี่แหละ ยังไงมันก็ต้องได้ ลุ้นเอาลุ้นเอาลุ้นเอา ลุ้นครับตอนนี้คือลุ้นมากๆเลยว่าจะได้เป็นหรือเปล่า ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเป็นแต่ innocent หืม ไม่เข้าใจเลยช่วงนี้ ช่วงนี้จะเป็นแต่ innocent บ่อยบ่อย ฟาร์มเหรียญก่อนครับจังหวะนี้ฟาร์มเหรียญก่อนฟาร์มเหรียญก่อน เป็นอะไรไม่รู้คือแบบเป็นคนที่ชอบฟาร์มเหรียญมากๆเลย แบบพยายามฟาร์มให้ได้มากที่สุดอะ ก่อนก่อนที่ตัวเองจะมีสิทธิ์ตายอะไรอย่างเงี้ยเออเราพยายามเก็บให้ได้มากที่สุด อืม โอ้โหฆ่าไป <gasps> กูเห็นปืนแล้ว มึงแคมป์ใช่ไหมกูรู้มึงจะแคมป์ปืน แต่กูได้ปืนมาแล้ว <laughs> ฮ่า กูได้ปืนมาแล้วอ่ะ เชื่อไม่ใช่มาทางนี้นะเว้ย กูกลัว มา ยิงไม่โดนอ่ะทำไมมันไม่โดนอ่ะ อุตส่าห์จะเป็นฮีโร่แบบ อุ้ยอย่าบังสิโอ้ my god อืมเราไปดักมันไปดักมันไปดักมันดีกว่า ดักมันดักมัน ฮะ ทำไมมันไม่โดนอ่ะ เชื่อมันเล็งผมแล้วมันเล็งผมแล้วมันเล็งผมแล้ว โอเค เบคอนรอด เบคอนยังรอดอยู่ เฮ้ย นี่ สวย สุดยอด อืม เราขอไม่ไปอยู่ใกล้เชอเอ้ยเราขอไม่ไปอยู่ใกล้ฆาตกรแล้วเราก็แค่ถือปืนไว้เฉยๆก็พอแล้วตอนนี้ เรียบร้อย ก็คือ ตอนนี้ก็คือแบบตอนตอนที่เราตั้งใจฟาร์ม แต่ก็ยังไม่ถึง พันห้าทีก็จะพันสี่อยู่เหมือนเดิม เอ้ย มาดูไหมคุณมาดูครับว่าคุณผู้ชม ว่าตาสุดท้ายของคลิปนี้เนี่ย เราจะได้เป็นอะไรเนาะ ไปดูกันเลย รู้สึกว่าคราวนี้ไม่ lucky เลยว่ะ ก็ lucky lucky มากสุดก็คือตอนนี้ก็คือได้แค่เป็นฮีโร่ตอนเนี้ย แต่ไม่ได้เป็น sheriff ไม่ได้เป็น murderer เลยเนาะ ก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อย แต่ก็ต้องสู้ต่อไป ตานี้ต้องได้เป็นแน่นอน ใช่ไหม เออ ใช่ใช่ใช่ เพราะว่ายุคว่าคุณก็เก่งเหมือนกัน คุณคุณเหมาะสมที่ได้เป็นฆาตกรไม่ก็ sheriff <gasps> yes นั่นแหละ เออ ตาสุดท้ายก็ เออ ก็ยังดีกว่าไม่ได้เป็นอะเนาะ เออ อืม ก็ยังดีกว่าเป็น innocent อะ แบบแบบหลายตา แต่แต่ถ้าเกิดเป็น innocent เก็บปืนได้ก็ค่อยว่าไปอย่าง อ่ะ แต่ว่าเก็บปืนได้แค่ตาหนึ่งไง ส่วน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 ตาที่เหลือคือแบบตาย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 อย่างเดียวเลย อะไรวะ มีไรเบคอนอวตาร อ๋อ ก็คือเขาชอบอวตารของเบคอน อืม ผมขอฟาร์มก่อน ฆาตกรอย่ามาดักฆ่านะเว้ยกลัว กลัวจังเลย น่ากลัวจัง อืม เหมือนได้ยินเสียงฆ่ากันหรือเปล่าวะ คนนี้เป็นหรือเปล่า ฉันไม่ได้เป็นนะ ฉันไม่ได้เป็นจริงๆ เชื่อฉันสิ เห็นไหมเนี่ย ฉันไม่ได้ถือมีดเลยเนี่ย แต่คนที่เป็นอ่ะ มันคือ คือใครวะ เออ สีใครวะ ฮะ อ๋อ ฆาตกร เน็ต นี่ด้วย แล้วก็แบบ อืม แล้วมันก็ฆ่าเราได้ เออ ก็สำหรับคลิปนี้ครับเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ย โอ้ย หนัก หนักนะเว้ย หนัก หนัก